อันที่จริงอาตมาเชื่อว่า หลวงพ่อพระครูโสภณสุวรรณสถิตนั้น ท่านมีบุญของท่านอยู่แล้ว อาตมาเชื่อว่าป่านนี้ท่านก็คงจะไปเสวย กุศลคุณงามความดีที่ท่านได้ เสียสละบ้านเรือนสละบ้านเรือน ออกมาบวช บำเพ็ญสมณกิจบำเพ็ญสมณธรรมตลอดเท่า ชีวิตของท่าน 40 กว่าปีนี้ไม่ใช่น้อยญาติโยมสาธุชนที่ท่านเข้ามาบวชในพระศาสนา ท่านได้ ประพฤติปฏิบัติตามทำนองครองธรรมได้ประพฤติปฏิบัติตาม พระธรรมวินัยตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างน้อย กิจวัตร อาตมาเชื่อว่า หลวงพ่อท่านไม่ขาดหรอก ทำวัดเช้าวัดเย็น เพราะ ทำไมอาตมาจึงกล่าวเช่นนั้น อาตมาอยู่กับพระเถระผู้ใหญ่หลายๆองค์หลายๆท่าน อยู่กับครูบาอาจารย์ ที่ มีอายุอานามปูนกับหลวงพ่อพระครูของพวกเรานี่แหละ หรืออายุมากกว่าพระครูของพวกเราเนี่ยครูบาอาจารย์ยุคนั้น ท่านให้ความสำคัญกับกิจวัตรเป็นอย่างมาก ทำวัดเช้าวัดเย็นไม่ได้ขาด แม้จะมีกิจภาระนอกวัดก็ตาม มีกิจนิมนต์หรือไป มีงานต่างๆ ไปช่วยในนำพาญาติโยมทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ กลับมาวัดจะดึกขนาดไหน จะดึกขนาดไหน ท่านก็ทำวัดของท่าน สวดมนต์ก่อนที่จะจำวัดก่อนที่จะนอน อันนี้เป็นกิจวัตรที่พระมหาเถระหลายๆรูปหลายๆองค์ ท่านได้ประพฤติปฏิบัติไม่ได้ ห่างไม่ได้เว้น ถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยก็ตาม การทำวัดสวดมนต์ ท่านไม่เคยเว้น ตอนเช้าๆก็ตั้งแต่ตีสามก็ลุกขึ้นมาแล้ว มานั่งเจริญจิตภาวนามานั่งสมาธิที่พวกเราเข้าใจกัน ดำเนินตามรอยบาทพระศาสดาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอน ท่าน ก็คงจะไปเสวยผลบุญ ตามคติ ที่ท่านได้กระทำไว้ ส่วนพวกเรา ที่ได้ระลึกนึกถึงดังที่อาตมาภาพได้กล่าวนั้นก็ เนื่องจากว่าพวกเราต้องการบุญ เอาหลวงพ่อของเรานี้ เป็นแบบเป็นอย่างเป็นที่ตั้งเป็นทิฏฐานุคติ ในการบำเพ็ญบุญ เมื่อเราเกิดการสูญเสียแล้วเราก็ไม่ได้ นิ่งนอนใจ เอาหลวงพ่อของพวกเรานี่เป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้พวกเราได้รีบเร่งขวนขวายใน การบุญการกุศล ในการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา พวกเราเอาหลวงพ่อของเรานี่เป็นที่ตั้ง จึงมีการจัด งานบุญบำเพ็ญกุศลสัตตมวารในวันนี้